เดี๋ยวผมจะใช้ WireShark ลอง sniff ดูว่าถ้าเป็น Open Network เนี่ย
ครับ
เราเห็นอะไรบ้าง
อ่า
นะใครที่ชอบใช้ Open Network ดูตรงนี้ไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับโอเค
อืม
เดี๋ยวผมจะกลับไปเกาะที่ Open Network นะฮะเหมือนเดิมอยู่ที่ Channel 100 นะฮะเราจะเกาะที่ UBNT Open โอเค เอาละฮะตอนนี้เปิดแล้ว Channel 100 นะครับ Sniff อยู่ที่ Channel 100 Association เราเปิดที่ UBNT Open โอเคมาครบ นะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าเว็บ นะครับลองเข้าเว็บดูถ้าผมต้องการไป google.com เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ดูอันนี้ก่อนตอนนี้มันมี Data เข้ามาแล้ว QoS Data เข้ามาเต็มเลยเห็นไหมฮะ QoS Data อย่างแรกที่เราสังเกตได้เลยคือ สักครู่นะฮะ
เป็น host name แน่ๆแล้วหนึ่งอันละ MAC address สอง
host name ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราดูตัว
อ่าฮะ
default เดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมดเป็น default กันนะฮะเห็น IP address เห็น site ที่เราพยายามเข้า นะฮะอันนี้คือ Open Network เนาะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมกดเป็นผมต้องการดู HTTP มันจะไปไหนผมรู้ละผม sniff เห็นละนี่ผมเครื่องไอตัว WireShark ตัวนี้ผมไม่ได้เกาะ ผมไม่ได้เกาะ Wi-Fi นะฮะอันนี้คือ sniff อากาศเลย
sniff อากาศ
อยู่กลางอากาศเลย
ใช่ sniff อากาศเลยนะฮะแล้วถ้าสมมุติว่าผมไป site สมมติไป site หนึ่งที่ผมปกติใช้ test ในตัวเรื่องของ security เนี่ย mix content example เนี่ย ผมกดเข้าไป โอเค
ครับคำว่าอากาศในที่นี้ก็คือลองนึกภาพครับอยู่ดีๆก็คือสมมติ
นะ
คุณเอสไปนั่งอยู่ตรงไหนอะครับก็คืออยากรู้ว่าแถวนั้นมีอะไรวิ่งก็คือเนี่ยครับเปิดไอ้ตัวนี้เลยนั่นคือคำว่าอากาศคือไม่ต้องต่อ access point หรืออะไรแถวนั้นเลย
ไม่ต้องใช้
ใช่ครับ
นี่คือสิ่ง
สิทธิ์ในการต่อด้วยนะไม่ต้อง authen นั่งอยู่เฉยๆเช่นสมมุติว่ามีบริษัทเป้าหมายอยู่ตรงข้างหน้าแล้วก็นั่งอยู่หน้าออฟฟิศนะแล้วเราก็
ใช่
sniff ได้เลยแต่ปัญหาคือโอเคมันไม่ได้ได้ทุกอย่างนะมันได้เฉพาะ unencrypted data นะครับ
ก็คือ Open Network ใช่ครับใช่ครับ
นั่นแหละ
โอเคฉะนั้นถ้าสมมุติเราดูมันดูเห็นไหมไม่เห็นแน่ๆเลยอันนี้
อืม
ไม่เห็นมันจะเป็นฟอร์มฮะมันจะเป็นฟอร์มนะฮะคือเดี๋ยวผมจะ
<laughs>
test ใส่ตัว hello world แล้วกัน hello แล้วก็ world password O R L D กด submit ขึ้นไหมตรงนี้ขึ้นมาเห็นเฟรมใหม่ขึ้นมาใช่ไหมฮะพอผมกดเข้าไปดู
อ่าฮะ
เฟรม2ป่ะ หาก่อน เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
อันนี้ไง form item อ่าฮะ
เห็น password ผมเลย นะครับ
อืม
ถ้าเขาเข้าพวกเว็บที่มัน unsecure ถ้าเป็น open network เราสามารถสแกนอย่างนี้ หาเจอเลย
อ่า ถามว่า ลองนึกสภาพของทุกคนที่กำลังดูนะฮะ network อะไรที่ unsecure แล้วก็มีให้บริการทั่วประเทศครับ ก็คือบรรดา hotspot จากผู้ให้บริการโอเปอเรเตอร์ทั้งหลายนั่นเองครับ เช่นอะไรโอเค อันนี้แต่ว่าจะไปโทษโอเปอเรเตอร์ไม่ได้ เพราะว่ามันคืออะไรครับ มันคือ Public Hotspot Wi-Fi เขาเปิดขึ้นมาเพื่อให้บริการเราอยู่แล้ว คือถ้าเขาไปนั่งใส่ password ทุกตัว มันก็อะไรนะ ผมก็คิดถ้ามันต้องนั่งใส่ password ทุกตัว มันอาจจะปลอดภัย แต่มันก็ให้บริการลูกค้าไม่ได้ ถ้าต้องมานั่งบอก password ลูกค้าทุกคน ก็ไม่ต่างอะไรกันพวกแฮกเกอร์ก็เดินไปขอ password แล้วก็มาต่อแล้วเกาะได้เหมือนกันอยู่ดี ก็เป็น open ไปเหมือนกันนะแต่ว่าดังนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเวลาที่คุณใช้พวกPublic Hotspot พวกนี้คุณควรจะทำ VPN ตัวเองอีกหนึ่งชั้น เข้ามายังพวก Secure Network เช่น VPN มาบ้านคุณ VPN ไปยังผู้ให้บริการ VPN แรกๆคือซื้อติดตัวก็ได้ครับ หรือไม่ก็คือถ้าใช้ VPN ฟรีคือณเวลานี้ก็มี Cloudflare WAF Cloudflare WAF ก็เป็นฟรี VPN ให้เราใช้นะฮะก็คือต่อ Hotspot อย่าง True AIS อะไรพวกนี้ต่อเสร็จปั๊บต่อ Cloudflare เบิ้ลอีกทีหนึ่งตรงนี้มันก็จะ encrypt data ของคุณแล้ว
หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือต้องใช้ความปลอดภัยในระดับที่อยู่ใน OSI layer สูง คือถ้าเราต่อ Wi-Fi แล้วมีการเข้ารหัสเนี่ยการความปลอดภัยมันจะเกิดขึ้นแต่ layer 2ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติ layer 2ก็คือ Wi-Fi เป็น Open เพื่อให้ช่วยอย่างที่อาจารย์โกว่าคือเราอาจจะต้องอาศัย layer ข้างบน อย่างเช่นการเชื่อมต่อที่เป็น HTTPS หรือการเชื่อม VPN ที่เป็น layer 3หรือ layer 4
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับผม
ครับผม
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ตัว PSK อย่างเงี้ยครับไอ้ data พวกเนี้ยก็จะถูก encrypt หมดเลยนะฮะคือเราไม่สามารถ
อืม
sniff หาใครเจอนะฮะก็เป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมเราควรจะมี password อย่างน้อยมี password สักตัวหนึง นะฮะ
ครับ
หรือไม่ก็คือใน standard ใหม่ๆปัจจุบันก็มีใน WPA 3 ที่เป็นมาตรฐานใหม่นะครับ ก็จะมีเขาชื่ออะไร OWE ใช่ไหมฮะOWE Open อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้เพียจำได้ไหม
ใช่ครับ
Open Wi-Fi
มัน เขาเรียกว่า opportunistic wireless encryption ใช่ครับ
ก็คือเป็น network แบบ Open แต่เข้ารหัสนะ
ใช่ใช่ครับ จะมี four way handshake นะ
ซึ่งอยู่ใน มาตรฐาน WPA 3
จะมี four way handshake นะครับเป็น
ใช่ครับ
open แต่ว่ามันก็มีมันมี client หลายตัวยังไม่รองรับนะฮะคนก็เลยยังไม่นิยมใช้กันนะฮะ
อืม
ก็เป็นเรื่องของอะไรนะต้องตั้งคู่ฮะ Access Point ตอนนี้หลายตัวเริ่มพร้อมแล้วก็เหลือ Client หลายตัวก็เริ่มพร้อมแล้วเหมือนกันเพียงแต่ตัวพร้อมพร้อมมันต้องมาเจอกัน
ใช่ถูกต้อง
อืม